สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ มาเดอะมอลล์กัน รอตั้นเลิกเรียนนะทุกคนมาหาข้าวกินแล้วก็มาทำธุระนิดหน่อย อู้
แต่ไม่ใจฉันนั้น
ป๊าป๊า
ไม่ต้อง
เราถึงเดอะมอลล์กันแล้วทุกคน เดี๋ยวพาป๊าไปทำธุระที่ ที่ไหน
แบงค์ครับผม
ไปแบงก์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาข้าวกิน วันนี้เราจะทำคอนเทนต์ก็คือเราจะ ไปกินหม่าล่ากันนะทุกคนแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครตักหม่าล่าแล้วแพงกว่า คนนั้นต้องเป็นคนจ่ายโอเคไหมโอเคไหม
ได้เหรออันนี้เขาตักชิ้นเดียวดิ
เอ้าไม่ได้ดิอย่าโกงดิมันก็ต้องตักให้แบบว่าเราพอกินอะแล้วเรามาลุ้นกันว่า ใครจะแพงกว่ากัน ถ้าคนไหนแพงกว่าคนนั้นต้องเป็นคนจ่ายโอเคไหม
โอเค
โอเค มาม่าจะพยายามไม่ตักเยอะนะพยายามจะไม่หิวเหมือนวันนั้น ถ้าเกิดว่ามาม่าตักเยอะเกินไปอ่ะมาม่าต้องเป็นคนจ่าย โอเคไหม
โอเค
โอเค เดี๋ยวพาไปทำป๊าป๊าไปทำธุระก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายกันอีกทีนะจ๊ะบาย นั่งตรงไหนดีครับคุณ นั่งตรงไหนดี
นี่ไงตรง
เดี๋ยว
นี่อ่ะ
นั่งเดี๋ยวนั่งสองคน วางของไว้ตรงนู้น
เอาแต่จองโต๊ะไว้นี่ไง
โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเราไปตักหม่าล่ากัน ก็คือเหมือนเดิมนะป๊าเหมือนเดิมก็คือ เหมือนเดิมก็คือใครตักแพงกว่าคนนั้นจ่าย โอเคไหมเอาของเขามาด้วยหนึ่งอัน
เอ๊ะ อันนี้ครับ
ขอบคุณ ใครตักแพงกว่า
ไม่ได้ตอนหยิบ
นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะตัก ตักแข่งกันมาป๊าป๊ามา ของมาม้านะมาม้ากินเส้นนิดเดียวพอ
เกี๊ยว นี่ชีส
ป๊าป๊ามันเซียนอ่ะทุกคน เอาให้เขาหนึ่งชิ้นด้วย ลูกบอกว่าอร่อย เราก็เลยจะลองกินตามท่านนะจ๊ะ หิวอ่ะ อ่ะ
ไม่ได้เพื่อนพูดเลย
อันนี้คืออะไร
โอ๊ย
คืออะไรอะป๊า
อันนี้น่าเป็น สาหร่ายกับเต้าหู้
อะไรกับเต้าหู้โอเค ไปต่อ อ่ะให้ป๊าตักก่อนนะเดี๋ยวมามาค่อยตักให้ป๊าป๊าถ่ายมามา
เผ็ดนิดนึง
อ๋อป๊า เอาเห็ดเข็มทองไปหนึ่ง
นิดเดียวพอ เราไม่เอาเยอะ
เพราะ
เอาก็อย่างละนิดนะ
อ๋อโอเค มันนิดไม่ได้ค่ะมันนิดได้แค่นั้นค่ะ
ได้ไม่ได้
ตลก
เดี๋ยวไปขี้ใหม่ <laughs> เอาแบ่งได้นี่ไง เพราะมันคิดตามน้ำหนักอยู่แล้ว
โอเค
เราคิดเฉพาะที่เราต้องการ
โอเค อะไรครับ
อันนี้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ป่วยเล้ง
ควรเลี้ยงหน่อยเพื่อสุขภาพ
ป่วยเล้งอร่อยไหม
ถ้ากินผิดได้
โอเค เรามาดูป๊าหยิบกัน อันนี้อะไรผักกาดขาวค่ะ
ต้องมีนะ ครับขอทอง
ผักชีหนึ่ง อ่ะ เออผักชีจริงด้วยซ้ำ
เสร็จแล้วของป๊า
มั่ว เร็วๆตามออกมาบ้าง เริ่มละเริ่มละนี่
ดูคิดก่อน
อันนี้เข้าป่าปะกินแต่ผักเหรอ
คิดก่อน เราก็อ่อนแบบ
งงมาก
เราต้องเริ่มจากผักก่อน
มามาอย่ามา
แต่เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีเส้นนะแล้วเราก็ดูว่า
ครับ
เราอยากกินเส้นแบบไหน
แล้วป้าจะกินเส้นแบบไหน
ต้องดูก่อนว่า
เนี่ย เส้นก็มีตามนี้เลยทุกคน
จะส่วนใหญ่เป็นพวกมันนะนะ
มันก็เป็นมัน
อืม
ๆมีเนื้อสัตว์
แต่ คิด
ป้าคิดหน้าน่ะ
ตัวเองก็คีบไปด้วยสิเออ
ให้เขาคิดไปด้วยเหรอ
เออ
จะได้เสร็จพร้อมกันเหรอ
จะไม่เสียเวลาใช่
โอเค เขาก็เอาอันนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาหมูสไลด์จะอร่อยกว่าถ้าเป็นหมูสไลด์
โอเค เอาดิบขึ้นมาสิ ส่วนตัวมันไม่ค่อยชอบกินหมูสักเท่าไหร่จะเอาไปแค่หนึ่งส่วนสี่ของ การ แล้วเราก็จะเอา
เออมีกุ้งในวันนี้
ปลาหมึกกรอบนิดนึง
วันนี้กินเส้นอะไรครับ
ไว้กินเส้นอะไร มาเอาเป็น ปลาหมึกกรอบทุกคน
เราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ ชิวๆกินผัก
หยิบมาให้ด้วยดิ เอาสองอัน
อันไหนเนี่ยเหรอ
เอาอันเดียวพอละลองชิม ไปดีกว่า
โอ้โหเพลงดับเฉย
เราจะไปหยิบอย่างอื่นต่อ คนเยอะอะ
ร้านลองเป็นเหมือน น่าจะเป็นบะหมี่ น่าเป็นบะหมี่อะไรสักอย่าง
บะหมี่ป๊าป๊าบะหมี่ไปแล้ว โอเคลอง เดี๋ยวเจอกันตอนจ่ายเงินทุกคน
อ่า
ทุกคนนี่นะเราตักเสร็จแล้วอันนี้คือของป๊าป๊าหน้าตาของป๊าป๊าเป็นแบบนี้
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นของมาม้า
หลักสูตรกระจายน้ำหนักคือเราจะไปแปะไว้ที่ขอบ
ฮะ <laughs> เป็นอะไร ทำอะไรอ่ะทุเรศ มาเลยมามาคนแพ้จะต้องดูแลตัวเองแน่นอน
เขาเรียกว่าโกงน้ำหนัก
มั่ว เขาชั่งไว้ทั้งอันอย่ามั่วอิม ขอร้องอย่ามั่ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะทุกคน เราดูหน้าหน้าคนแพ้ได้เลย <laughs> เราดูหน้าคนแพ้ได้เลย ป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ ป๊าทำอะไร
วันนี้มันรู้สึกหนักมือ
สรุปมาม่าจ่ายทุกคนเดี๋ยวดูนะ สรุปเดี๋ยวมาม่าจ่ายเหมือนเดิม รอบที่แล้วมาม่าก็จ่าย เพราะว่ามาม่ากิน
อะไรนะ
เราดู
ใครแพงกว่าจ่ายใช่ป่ะ ไหนลองดูเลยลองเวทดูหน่อยดิ
ไม่เวทไม่เวท อย่าโกง
ลองเวทลองก่อนเลย ของเขาหนักกว่านะ
อ่ะ เอาเป็น เท่าไหร่นะต้นตำรับอะค่ะคลาสสิก
origin
เออใช่ปะ
แล้วตัวเองอยากกินอะไรก็เอาไปเลย
ไม่เอาอยากกินอร่อยนั้นแหละ จะรวมกันค่ะ นี่ของมาม่าราคาของมาม่าทุกคน ราคาของมาม่านะสองร้อยสามสองร้อยสิบสามบาท
Original ครับผม
อ่าเดี๋ยวดูราคาของป๊าป๊ากัน อะไรยังไม่
ป้าชนะป้าดูกิโลกันป้าก็ชนะแล้ว
เออว่ะ
<laughs> นะ จ่ายครับมาม่าจ่ายครับ
ไหน ทำไมหมาม่าแพ้อีกแล้ววะทุกคน
นี่น้ำหนักผิดเองสามจุดหกห้าของเขาสามจุดศูนย์เก้าจ่ายไป
ทุกคนแพ้อีกแล้วอะ
บอกแล้วเรื่องหมาล่าพี่เซียนเนาะ
เราแพ้อีกแล้ว ทุกคนทำยังไงดี เอาน้ำด้วยอะค่ะ
น้ำเปล่าวะ
เอาเป็นเอาเป็นสไปซ์แล้วกันค่ะ เอาเป็นสไปซ์หนึ่งค่ะ ทุกคนดูน้ำหน้าคนแพ้ดิ สี่ร้อยยี่สิบสาม
เนี่ยจะไป
โอเค น้ำแข็งไปตักได้เลย
น้ำแข็งตักเต็ม
เรียบร้อยค่ะ
หมาม้าหนักหมูอะเมื่อกี้หยิบหมาม้าหยิบหมูเพิ่มมาชิ้นหนึ่งอะป้าเห็นก่อนเป็ดอะ หมาม้าคีบหมูเพิ่มมาชิ้นหนึ่งอะเรียบร้อยเลยครับ
ทุกคนทำไมเราแพ้อะ ทำไมเราถึงแพ้อะ
ไปแล้วก็ยังไม่จบนะมันมี
อุ้ย
มันมีบาร์บุฟเฟ่อยู่ยังไม่จบ
มันมีบาร์บุฟเฟ่ต์นี่นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูไอ้ถือก่อนถือให้เขาก่อน
อ่า จะเป็น ที่ผลไม้หรือว่า
อันนี้มันมี อุ้ยแคนตาลูปประมาณจะกินแคนตาลูปทุกคน มันจะมีขาไก่หรือว่าถั่วอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคน
ถ้ายังไม่เสิร์ฟนี่เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวรวมกัน
แล้วก็ อันนี้นะทุกคน
เดี๋ยวตักน้ำให้
มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโซนน้ำจิ้มนะทุกคน แล้วก็สามารถทำได้เลย เดี๋ยวมาม่าจะทำของมาม่า เมื่อกี้เราจ่ายค่าน้ำจิ้มเนาะ โอเค ของมาม่าเวลามาม่าปรุงนะทุกคน มาม่าก็จะใส่เป็นซอสผสม เนี่ยซอสถั่ว ใส่ไปหนึ่งช้อน ช้อน สองช้อนนะคะ สองช้อนค่ะทุกคน แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊ว ซีอิ๊วนิดนึง ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงนะครับ ตามด้วยน้ำมันงาทุกคน น้ำมันงาอร่อยมาก เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่พริกนะ พริกของหม่าล่า เพื่อความอร่อย แล้วก็จะใส่เป็นพริกกระเทียม
ไหนนี่ทำตามสูตรไหนครับเนี่ย
เออสูตรหม่าม้าเองครับ
นี่คุณทำสูตรอะไรเนี่ย
เราไม่ได้ทำตามเขานะ เราทำสูตรของเราเอง
มีสูตรจานเหลียง
แล้วก็ต้นหอม เฮ้ยแต่มันเหมือนเลยอะ แต่มาม่าลืมมองเลย
ไหนลองทำสูตรให้อาป้าหน่อย
นี่มาม่าทำตามสูตรแรกเลยทุกคนใส่เหมือนกันทุกอย่างเห็นปะที่มาม่าพูดไป น้ำมันงาก็ใส่เห็นปะทุกอย่างโอ้สูตรนี้อร่อยจริงนะบอกเองอร่อยมาก เราทำแค่นี้พอ นี่ ป๊าป๊ามันไปเอาน้ำแข็งมาให้แล้ว แล้วก็สไปซ์ ผู้แพ้อีกแล้วอ่ะ ทำไมเราถึงแพ้ทุกคน พอมาอุตส่าห์หยิบแค่นิดเดียวเองนะวันนั้นป๊าป๊ามันก็กินร้อยกว่าบาทอะวันนี้มาม่ากินสองร้อยอีกแล้วอะ
ทำ ม้าหิว ม้าหิวไงไหนดูบิลดิของป้าเท่าไหร่
ของป๊าเท่าไหร่ไหนดูสิ อือเศร้าอ่ะ
ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
แล้วของมาม่า
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ออกมาโอ้โหนิดเดียวเอง
นี่มาแล้วขาไก่ ไปเอาขาไก่มากินออเดอร์ก่อนไป ทำน้ำจิ้มมาให้ป้าด้วยหนึ่งเดี๋ยวชิ้น
นี่ อันนี้เราก็มี ก็มีขาไก่ด้วย เราจะเอาขาไก่เป็นออเดิร์ฟนะทุกคนเอาไปนิดเดียวพอ มาจิบก่อน แต่มันหก แบบนี้นะเอาขาไก่นิดเดียวพอแล้วก็เดี๋ยวกินแคนตาลูป นี่ขาไก่ ขาไก่น่าอร่อยนะป๊าป๊าดูดิ
เดี๋ยวรอบรอบหน้า
ป๊าป๊าถือกล้องก่อน ส่องมาหามาม้าเลย
นี่ครับขาไก่ตักขาไก่มาแล้ว
มาม่าชอบกินแคนตาลูปมากเลย
อยากลองแบบผัดแห้งดูเหมือนกันนะรอบหน้าจะลองแบบผัดแห้งดูนะ
ผัดแห้งเหรอ
อืมมันมีแบบผัดแห้งด้วยนะ
อ้าวป๊าไม่ได้หยิบช้อนกับส้อมมาเหรอ
ก็เดี๋ยวรอชามมากัน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันมาก่อนแล้วกันเนาะทุกคนเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีโอเคมาใช้ป๊าป๊าไปหยิบช้อนส้อมทุกคนแฮ่ ลูกทุกคนของเราน่ากินไหมของป๊าป๊าสั่นแล้วครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นของมาม่านะทุกคนแต่มาม่าจะคนน้ำจิ้ม
ครับ
ป๊ามันบอกให้มาม่าไปผสมน้ำจิ้มให้แต่ว่ามาม่ายังไม่ได้ทำเลย อ่าป้าน้ำจิ้มอันนี้ไปก่อนก็ได้แต่มาม่าไม่ทำใหม่
ไม่กินแล้วไม่ได้จิ้มเยอะจะลองชิม
อันนี้เป็นของป๊าป๊าทุกคน นี่เป็นของป๊าป๊า ของมาม่าเยอะกว่าจริงด้วยอ่ะ
บอกแล้ว หมามันจะกลายเป็นไอหมูอ้วน
น่ากินมาก น่ากินไหม อ่ะกินด้วยกัน เอาน้ำจิ้มไว้ตรงกลางนะ แถวนี้
นี่หลบเดี๋ยวมันโดน
โอเค เราขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน
นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ดูว่าป๊าป๊าเอาอะไรมามั่งจะได้รู้ไง ว่าหนักเพราะอะไร ป๊าป๊ามีเต้าหู้ชีสเห็นนะลูกชิ้นน้ำหมูนิดหน่อย เกี๊ยวที่เหลือก็ผักนะ ดูของมาม่าดิโอ้อัดแน่น
มาม่าหิวอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันที่โรงเรียนน้องตั้นนะเดี๋ยววันนี้จะไปรับน้องตั้นเพราะว่า น้องตั้นมีซ้อมบอลตอนนั้นตอนเย็น ต่อจากกะเออเลิกเรียนใช่ไหมดูป๊าป๊า
ใช่ครับ ไปป๊าป๊าขอไปชิมก่อนนะคะ
บาย นิวตันครับ นิวตันรอเรียนบอล
เอ้ยเพื่อนหนูบอกว่า ครูบอกว่า ไม่ให้วิ่งไป ไม่ให้เดิน ไม่ให้ลุกเดินเรากินข้าวใช่ไหมเพื่อนหนูคานไป
ดื่มน้ำไม่เยอะ
<laughs> แล้วแล้ววันนี้ได้ได้เลือกสภานักเรียนไหมครับ
เพื่อนหนูคานมาอย่างเงี้ย
เลือก
เลือกครับ
เลือกเบอร์อะไรครับ
ห้า
อุ้ยยังเลือกเบอร์ห้าเหมือนเดิม
เบอร์ห้าพี่เลย
พี่ออโต้
<laughs> อ๋อพี่ที่เรียนบอลด้วยใช่ไหมอ๋ออ้าว
ไม่ใช่
เอ้ยหนูแล้วทำไมถึงเลือกพี่ออโต้อะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไม
หนูรู้จักเขาเหรอ
อืม รู้จักสิก็เรียนบนวันเสาร์อ่ะ
อ๋อใช่ไหมล่ะ
ฮะ
เรียนบอลวันเสาร์ด้วยกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็
อ๋อถ้าเป็นพวกกันก็เลือกพวกกันถูกแล้ว
อ๋อสนับสนุนไง
เลือกแล้วก็ มันทำให้โรงเรียนดีขึ้นด้วย
โอเค ตอนนี้น้องนิวตันกำลังรอเข้าสนามบอลทุกคน
เบอร์สองอะดีที่สุดเพราะเขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าว นี่ทุกคนนิวตันนิวตันซื้อขวดน้ำมาใหม่โชว์เพื่อนๆหน่อย
เฮ้ยทุกคนดูไอ้น้ำที่ออกมา
ฉีดเข้ากล้อง
อุ้ย มันมันสามารถมันสามารถฉีดน้ำเวลาเราร้อนได้มันเป็นไอน้ำทุกคน มันเป็นไอน้ำเออมันเป็นแบบว่าขวดน้ำเหมาะกับสำหรับพวกนักกีฬานะทุกคน
กีฬาเล่นกีฬา
นี่กินน้ำได้ไหมท่านถ่ายกินน้ำให้เพื่อนๆดู
อ่าเราจะมารีวิว
เราสามารถกินน้ำได้ไหมครับ โอเครีวิว
อันนี้แกะตรงนี้ขึ้นมาห้ามกินก่อนนะ
เปิดขึ้นโอเค
ดึงขึ้นก่อน
ดึงขึ้นก่อนโอเคใช้แรงเยอะเหมาะสำหรับนักกีฬา
ดึง
ไม่ต้องอมก็ได้นะบีบบีบไกลๆได้ป่ะบีบขวดไกลๆได้ป่ะ
ได้
มาทำเลย
เดี๋ยว
แล้วใครจะอิ่ม
<laughs> อิ่มไหม
ดูแลเร็วที่สุด
เออแล้วดูดขึ้นไหมแบบยกดูดขึ้นปะ อ่ะเดี๋ยวเติมน้ำให้ป๊าเติมน้ำให้
ทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเติมน้ำทีเดียว
นิวตัน
ได้แล้วเพื่อนเรียกแล้วลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
ยิมเรียนบอลปะไม่เรียน อืมจำไม่ได้เลย
เจอเพื่อนน้องนิวตัน เห็นว่ามารยาทดีมากเลยเขาสวัสดีครับเลยเห็นเป้า
อุ้ย
เจอคนรู้จักหนูสวัสดีก่อนเลยนะลูก
เวลา เวลาหนูเจอมาคุยกับใครแบบเนี้ย
รู้ไหมทำไมหนูไม่ รู้ไหมทำไมหนูไม่สวัสดี
ทำไมครับ
หนูจำหน้าเขาไม่ได้
ไม่ <laughs> จะบอกว่า
เขาปิดหัว
ตาเลยจำใครไม่ได้
จำใครก็ไม่ได้
จะบอกว่าเวลาหนูเจอใครอ่ะ
ใช่เวลาเพื่อนเดินมากับใครอ่ะคนนั้นแหละคือผู้ปกครองเขาลูกสวัสดีก่อนเลย
ใช่ หนูก็ต้องสวัสดีเขาเลยนะ ดูเห็นว่าเพื่อนมารยาทเพื่อนมารยาทดีไหมเพื่อนสวัสดีครับเลยมาตั้งแต่ไกลนิวตันแล้วก็สวัสดีป๊าป๊ามาเลยเห็นปะ
โอ้
มัน
หนีบนิ้ว
มันเป็นเด็กน่ารักไงลูกมีเด็กมารยาทเด็กมีมารยาท
มันมัน เรียกเขาสิ เรียก
มันดูเป็นเด็กมีมารยาทค่ะ
ทำไมเขาจะแบบ
รู้ไหม รู้เปล่า โอเคเดี๋ยวถ้าน้องนิวตันไปซ้อมบอลแล้วเดี๋ยวมาม่าก็จะแอบถ่ายลอดกล้องไป
เห็นหมดอะตาดี
ตาดีปะ
เห็นหมดเลย
โอเค
จะพยายามมอง
เดี๋ยวเจอกันตอนหนูซ้อมบอลแล้วกันเนาะบ๊ายบาย